ปั่นพูด
มา มาอีก เจ้างัด เดี๋ยวข่อยอันนี้ให้ บ้านใดร้องเพลงคะเนี่ย โอ้โห มันอย่างดีเลย สวยงาม เดี๋ยวๆ ชิมก่อน ชอบ
บอกให้ถ่ายคลิป
ถ่ายแล้ว ออกหลายๆ เสียดาย
ต้นนั้นต้นไหน
แซ่บปะ นั่นน่ะ ต้นหลังบ้านน่ะ อยู่ติดสวนเขา แซ่บมากเลย เอาในไว้ถ้าคั่ว โอ้ ในมันบางๆ หนึ่งอะ ในหน่อยๆ หนึ่ง ไว้ถ้าหมก แซ่บปะ เออ บ่ค่อยมียางนำ
เอาปาดสิ
เอาน้ำล้างบ่
บ่
บ่แม่น บ่แม่น เดี๋ยว
เอาไหน
เจ้าต้องผ่าจังซี่ ตามยาวปั๊บแล้วเฮาค่อยสิปาดนี่ออกไป บ่ซั้นก็ผ่าครึ่ง ผ่าตรงนี้ครึ่ง เอ้า เออ จั่งซั้น มันค่อยสิเห็นบ่อนปาดบัดนี้ ปาดไส้ ปาดไส้ เฮาก็ปาดตรงนี้ ปาดนี่ออกได้ บ่ต้องปาด ให้เขาไปปาดเอง ให้เพิ่นไปปาดเอง เออ เฮาแบ่งกันไปสามสี่บ้าน อืม
เอ้า มันก็สิหนักส่ำเก่า ตนบ่ได้อิหยังเลย สิมัดผ้านี่ เพราะว่ามัน
ข่อยถึงบอกว่าให้เอาพลาสติกมาคลุมๆ ไว้ ยามมื้อแลงก็เอามอไซค์ขี่ไปส่ง พอละ